ก่อนเกษียณนี่เราก็จะเตรียมตัวอาคารตัวอะไรไว้เริ่มสร้างเริ่มปลูกต้นไม้ พอร้อนอากาศร้อนก็จะมาเข้าร่มมีงานอะไรในร่มก็จะทำถ้าร้อนจริงๆไม่ไหวก็จะเข้าไปพักผ่อนสักชั่วโมง2
อ่า
ชั่วโมง
ค่ะ
เอาเขาไม่เอาไว้ยึดเหรอครับ
ไม่ค่ะ
มันเดินตามเชือกหนวด แย่งอาหารหากินนะก็เลย
อ๋อนี่เหรอ สมมติว่าเกษียณมาแล้วถ้าเราไม่มีแบบว่าไม่มีบ้านไร่ไม่มีพืชผักอะไรให้เลี้ยงไก่ไข่ให้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราจะเหงาไหมอะ
น่าจะเหงา
เหงาน่าจะเหงา
น่าจะเหงาอยู่กันสองคน
ไปโรงเรียนทำงาน
ทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการใช้ชีวิตของคุณอาทั้งสองคนก็เป็นคู่สามีภรรยานะฮะที่เกษียณเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่บ้านไร่นะฮะนัดคุณอาไว้ที่บ้าน 10 กิโลน่าจะถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอคุณอาที่บ้านกันนะฮะ ถึงแล้วครับนะวันนี้ก็ที่นี่คือจุดหมายนะที่เราก็นัดคุณอาทั้งสองคนไว้นะถือว่าเป็นอาณาจักรเลยฮะอาณาจักรแห่งความรักของเขาทั้งสองคนด้วย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ โอ้โหคุณอาทั้งสองวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะ เดินทางมาเพื่อที่จะมาดูว่าคุณอาทั้งสองคนจะวางแผนยังไงกันด้วยในช่วงหลังเกษียณนี่ถือว่าเป็นการใช้ชีวิต ในอาณาจักรแห่งนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับใช่
ทั้งสองคนนะรับราชการมาแล้วก็เกษียณอายุราชการในตำแหน่งของผู้อำนวยการ
ค่ะ
โรงเรียนทั้งสองท่านเลย
ใช่
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปหาที่นั่งพูดคุยกันเนาะ
ครับ ใช้ในครับ
นะทุกคนตามเรามาเลยนะครับคุณอาครับที่นี่เนี่ยอากาศดีมาก
ครับ
ตั้งแต่ผมมาถึงเนาะลมนี่คือโชยอยู่ตลอดเวลาเลย นี่มันคือความสุขไหมที่เราแบบ มองเอาไว้เป็นอนาคตจากที่เรารับราชการมา
ความสุขเกิดจากความชอบก่อน
ครับผมเริ่มต้นที่ความชอบ
และ ชอบว่า
อืม
ชอบทำอย่างนี้อยู่ตรงนี้แล้วมันก็
ครับ
วันวันหนึ่งบางทีก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหน
อ่าฮะอยู่ทั้งวัน
ทั้งวัน
แล้วเราไม่เหงาหรออยู่กันสองคน
ก็คือทำหนุนทำนี่กับ
ครับผม
ปลูกต้นไม้รดน้ำ
ผมต้องถามก่อนครับว่างานเต็มมือเนี่ย ตั้งแต่ที่คุณอามาอยู่กันสองคนที่เนี่ยทำอะไรบ้าง
<laughs> ตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับ
ครับผมเนี่ยเช้าเลยครับ
เช้าก็ รดน้ำผัก
อ๋อมีรดน้ำผัก
มีกระหล่ำปลีต้องรดเพราะว่าเราถมดินใหม่ไอ้วางระบบน้ำไว้เรา
ต้อง เราก็ต้องปลูก
ครับ
ถูกดินทับไปก็ต้องวางใหม่ช่วงนี้ยังไม่ได้วางก็ต้องใช้
ซ่อม มา เตรียมดินบ้างอะไรบ้างตอนเช้าก็ไม่ร้อน
สยางรถตอนนี้เดินรถเอง
ครับ คือ
พอร้อนอากาศร้อนก็จะมาเข้าร่มมีงานอะไรในร่มก็จะทำ
ครับผม
ถ้าร้อนจริงๆไม่ไหวก็จะเข้าไปพักผ่อนสักชั่วโมง2
อ่า
ชั่วโมง 4 โมงเย็นแดดร่มลมตกสักหน่อยก็ออกไปตอนนี้ปลูกละก็
ครับผม สุขภาพร่างกายทั้งสองคนเป็นไงบ้างครับ
มันไข้หวัดเนาะมันเป็นโรคที่
อาจจะเกิดขึ้นได้
เวียนมาแต่ก็เป็นก็หาย
เป็นก็หายด้วยสุขภาพร่างกายที่เรามีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับ
เนาะอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจากที่คุณอาได้บอกไปช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมเรื่องของการปลูกและประมาณช่วงบ่ายๆแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยคุณอาทั้งสองคนแล้วกันวันนี้ถือว่าเอาแรงกันมาเที่ยวบ้านคุณอาแล้วเนาะ
ครับ
อย่างพวกกล้าพันธุ์อะไรที่เราไปมอบให้โรงเรียนเนี่ยปกติเราทำอย่างนี้กันตลอดปะ
ก็ช่วงที่เป็นผอ.โรงเรียนอยู่ก็
ครับ
เหมือนกันอย่างนี้แหละครับ
เหมือนอย่างนี้เลยนะฮะนี่เลยใช่ไหมกระหล่ำที่เราจะมาทำใช่ไหมฮะ
ครับผม นะ
คุณหลุมแล้วเราก็เอาอย่างเงี้ยเหรอครับต้นหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยัดอ๋อ
นั่นหน้ากองอยู่ไหนเอ่ย
อย่างเงี้ยนะฮะ
กองนะ
เราก็จะเอา ที่นี่จะขี้อ้อยมีโรงงานน้ำตาลเนี่ย
ใส่สักสองใส่
ครับผม
ผมก็จะไปซื้อเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้ก็เหมือนเป็นปุ๋ยไปด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นปุ๋ยไปด้วยแล้วเราก็แหวก
ใช่ไหมครับ แหวกปุ๊บเราก็หย่อนอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้เลย
หย่อนเลยครับ ครับ
นี่คืออย่างเงี้ยอายุของมันคือจะเติบโตให้เราได้ทานได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่อะครับ
ก็ เกือบ2 เดือน
2 เดือนผลผลิตเราเอาไปที่ไหนคุณอา
ก็ จำหน่ายในร้านค้าในบ้านบ้าง
ในตลาดในหมู่บ้านนะคะ
ตลาดในหมู่บ้าน
ตลาดในหมู่บ้านเห็นว่าเราก็มีแบ่งปันไปที่โรงเรียนก็มี
ครับครับ
ถูกต้องไหมฮะอย่างปกติ
คือมีพี่ชายดาพักหนึ่งเนาะ ก็มีโรงเรียนวัดอรัญ
ตอนนี้ยังเหลือหาดงิ้ว
ครับผม
โรงเรียนบ้านแก่ง
กับน้ำพีมิตรภาพ
ก็คือยังมาเอากล้าพันธุ์ของเรา
ก็ ครับ
เอาไปเพื่อที่จะไปต่อยอดเรื่องอาหารกลางวัน
ครับ ปลูก
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามคุณอาทั้งสองคนเพื่อที่จะไป มอบกล้าพันธุ์ตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวช่วยคุณอาทั้งสองคนเนี่ยปลูกกระหล่ำตรงนี้กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเคลื่อนทับกันไปที่นู่นนะเราจะได้ไปเห็นด้วยว่าบรรยากาศของการเอากล้าพันธุ์เนี่ยไปมอบให้กับโรงเรียนนะฮะคุณอาเขาไปกันยังไงแล้วก็ไปเจอกับคุณครูที่นั่นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือถือโอกาส มามอบให้กับโรงเรียนถูกต้องไหมครับผอ.
ครับครับ
ไหนครับคนปลูก
คนนี้เลยค่ะ
อาจารย์ต้องมารับแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นตัวแทนที่จะต้องปลูกด้วย
อันนี้รดน้ำค่ะนี่รดน้ำถ้าได้ผลผลิตมานะคะ ก็เราก็จะไปทำให้เด็กเอามาเก็บเขามี โอกาสร่วมที่จะดูแลการเติบโตของเขาแล้วเขาก็ได้เก็บของเขาเนี่ยไปทำอาหาร
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆวันนี้ขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะฮะคุณอาครับวันนี้ถือโอกาสได้มาตามติดชีวิตคุณอาทั้งสองคนต้องบอกว่าถือว่าเป็นช่วงที่คุณอาก็มีความสุขที่สุดเหมือนกัน หลังจากที่รับราชการมาตลอดเกือบทั้งชีวิตถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะว่า ตื่นเช้ามา
ครับ
อยากไปไหนก็ไปทำสวนก็ทำ
ครับผม
ถ้ายังรับราชการอยู่ก็ต้องรีบมาโรงเรียน
ไม่รีบไม่ร้อนไม่ต้องเร่งรีบ
หลายๆคนก็กำลังชมชีวิตที่มีความสุขของคุณอาอยู่การเติมความรักให้แก่กันการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลายที่มีกันอยู่สองคนแบบเนี้ย เรามีวิธียังไงให้เราแบบได้เติมความสุขกันทุกๆวัน
ก็อยู่ด้วยกันเนาะก็มีอยู่สองคน
ครับ
ก็ มีหน้าที่กันทำกันคือผมก็ทำ
ครับผม
จะมาใครจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเช้ามา
อืม
ก็ผมก็จะ
เตรียมอาหาร
เตรียมอาหารไปเก็บไปเอาผักให้ปลามั่งอะไรมั่ง
ครับผม
นี่ก็รดน้ำต้นไม้
ส่วน รดน้ำต้นไม้รอ
ครับ วันนี้ขอบคุณคุณอาทั้งสองคนมากๆนะฮะวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็อิ่มเอมผมก็จะกลับไปพร้อมกับความอิ่มเอมและเชื่อว่าทุกคนที่กำลังรับชมก็อิ่มเอมใจไปพร้อมๆกันกับวันนี้นะก็ลาทุกคนไปแล้วนะครับพบกันครั้งหน้านะสวัสดีครับ
ครับ ครับ